ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Redmi 8A ครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะนำเจ้า Redmi 8A มาลอง test เกม ROV patch ล่าสุดให้ดูนะครับ เรามาดู feeling ในการเล่นกัน มาดู frame rate กันนะครับ ว่าเขาทำออกมาได้ดีแค่ไหน แล้วก็ความร้อนเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร 100 เมกไม่ลด speed แล้วก็ตัวเกมเทอร์โบนะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องมือช่วยในการเร่งความเร็วนะครับ ผมก็เปิดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะบอกตัวการทำงานของ CPU การทำงานของ GPU นะครับ ตัวเอฟเฟกของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากครับ ตัวเกมเทอร์โบเนี่ย ดูตรงนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือเนาะ ก็จะบอกว่า CPU ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ GPU ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ CPU ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำนวน frame rate อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีถ่ายวิดีโอไปด้วย ถ่ายหน้าจอเร่งความเร็ว เล่นแอป Pop Up ก็มีครับ ก็ถือว่าเครื่องไม้เครื่องมือนี่มีมาให้ครบเลยนะครับ เหมือนตัวแพงๆเลย Redmi 8A นะครับ ราคาขายอยู่ที่เป็นราคาออฟไลน์นะครับ ราคาที่แบบเป็นราคาป้ายตามแบรนด์ช็อปเลยครับ ก็คือขายอยู่ที่ 2,999 บาทนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมได้มาในราคา 2,700 นิดๆครับ เพราะว่าซื้อตามช่องทางออนไลน์ ใครที่สนใจอยู่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ให้แล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมือถือที่คุ้มมากๆครับ ไม่ว่าจะซื้อมาใช้เอง ซื้อให้ญาติผู้ใหญ่ ซื้อให้บุตรหลานต้องบอกได้เลยนะครับว่าคุ้มจริงๆ เดี๋ยวยังไงแล้วผมจะทำคลิปรีวิวเต็มนะครับว่ามันคุ้มยังไง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับมาดูตั้งค่าหน่อยแล้วกันครับสำหรับการเล่นเกมนะครับ ก็ยังไม่มีโหมด frame rate สูงนะครับ CPU Snapdragon 439 นะครับ ภาพ HD เนี่ยปรับสูงมากได้ การแสดงผลก็แน่นอนไม่มีโหมด frame rate สูงก็ยังไม่สามารถปรับไปสูงมากได้นะครับ Particle ปรับสุดก็คือการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมก็จะปรับสุดเท่าที่เกมมีมาให้แล้วกัน ก็มาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไง 2,700 ครับ มาดู feeling ในการเล่นกัน ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยผมได้ลองสัมผัสลองใช้มาแบบนิดๆหน่อยๆแล้ว เฮ้ย ถือว่าแบบค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยครับ feeling ในการใช้งานเนี่ยเหมือนตัว 4-5,000 เลยครับ มันไม่เหมือนตัวที่แบบราคาไม่ถึง 3,000 อย่างเงี้ยจริงๆครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลย ใครที่แบบไม่มีงบไม่เยอะ มีงบจำกัดอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ใช้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นใช้งานที่แบบสำรอง หรือว่าซื้อใช้งานจริงๆเนี่ยก็พอได้ครับ เล่นเกมถามว่ามันเล่นได้โอเคไหม มันก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งเนี่ยนะ ผมว่านะ แต่ถ้าใช้งานทั่วไปเนี่ยได้อยู่แล้วครับ ครบเลยโซเชียลมีเดีย แล้วตัวนี้เนี่ยลำโพงเสียงดังกระหึ่มมากเวลาดู YouTube นะครับ อันนี้เป็น feeling นะครับ ตัวการแสดงผลเนี่ย ก็ตัวภาพพื้นหลังมันก็จะต่างกันเนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนแบบตัวกราฟิกเขาไม่ได้แบบเยอะมากนะครับ มันจะไม่เหมือนกับตัวที่เป็นแบบตัว CPU แรงๆใช่ไหม มันจะเป็นโทนมืดๆหน่อย มันจะไม่ได้อยู่บนเมฆอย่างนี้ นี่นะครับของเราอยู่ตรงนี้ ซานิสผมขออนุญาตเล่นซานิสนะครับอย่าบ่นนะ <laughs> เล่นเป็นตัวเดียวจริงๆครับบอกตามตรงเลย ก็ ถ้าผมวันไหนที่ผมไม่ได้เล่นซานิสมาเนี่ย น่าจะเป็นตัวปลอมนะครับ บอกไว้เลย เล่นตัวอื่นไม่เป็นครับ ก็ของเราก็โหลดถือว่าโหลดเร็วพอสมควรครับเต็มเรียบร้อยแล้วขึ้นสีฟ้าอ่อนๆแล้ว ถ้ากำลังโหลดมันจะเป็นสีน้ำเงินนะสเปคโดยรวมนะครับผมถือว่าถ้าเทียบกับราคาแล้วเรทราคาเนี่ยถือว่าโอเคมากๆครับตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยนะที่ผมเจอ ก็คือได้ชาร์จเร็วผมใช้หัวชาร์จของ Samsung ผมครับของตัว Note 9 มาชาร์จขึ้นชาร์จด่วนให้เฉยเลยครับโอ้โหก็คือ โอเคเลยหัวชาร์จในกล่องตัวนี้เนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยครับก็ใช้เดียวกันกับตัว Samsung เลย ขึ้นชาร์จด่วนแล้วก็ชาร์จเร็วด้วยครับตัวนี้เนี่ยแบตค่อนข้างอึดมากครับ ค่อนข้างที่จะอึดมากแบต 5,000 มิลลิแอมป์ของเขาเนี่ยเป็น Type C ชาร์จเร็วแล้วก็เสียงลำโพงเสียงดังมากแล้วชอบตรงวิทยุของเขาอะครับ ก็คือไม่ต้องเสียบสายหูฟังครับเราก็สามารถเปิดวิทยุได้ <laughs> อันนี้แจ่มมากครับ ก็เหมาะกับคนที่จะซื้อให้ญาติผู้ใหญ่เนาะก็คือเวลาฟังวิทยุอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียบหูฟังครับก็ ฟังเพลงไปด้วยได้เลยเพราะว่าลำโพงเนี่ยเสียงดังจริงๆครับ Frame rate ของเรานะครับก็คือ30ครับ ตัว ping เนี่ย จะนิ่งอยู่ที่10แต่ตัว ping เนี่ยอันนี้น่าจะเป็น bug แน่เลยผมว่าเพราะว่าปกติแล้วมันไม่นิ่งขนาดนี้หรอกเพราะว่าเคยเจอในหลายๆครั้งอยู่ถ้านิ่งแบบนี้เนี่ยก็คือมันติด bug แน่ผมว่า หรือว่าเป็นที่อะไรใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะ แชร์ข้อมูลกันครับแชร์ข้อมูลกัน นี่ ก็ frame rate นิ่งๆครับผม ก็เปิดสูงไม่ได้ก็นิ่งอยู่แล้วนะแล้วก็ feeling ในการ touch ตอนนี้เนี่ยถือว่าโอเคครับใช้ได้ใช้ได้ ในระดับหนึ่งแล้วกันใน rate ราคาของเขาเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยครับเมื่อเทียบกับ รุ่นอื่นที่ขายในราคานี้นะจริงๆเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆครับ Redmi 8A รุ่นนี้เครื่องนี้ ความร้อนเล่นมาได้เกือบ2นาทีนะครับต้องบอกว่าชิลๆครับสบายๆเลยไม่ต้องกังวล แล้วในเรื่องของตัวกล้องของเขานะครับตัวกล้องเนี่ยโอเคความละเอียดอาจจะแบบถามว่าเยอะไหมไอ้12 ล้านมันก็ใช้ได้นะผมว่ามันโอเคเลยครับมันพอใช้ได้เลย ถ่ายรูปออกมาแล้ว นี่ ถ่ายรูปออกมาแล้วถ่ายดอกไม้เนี่ยก็ดูได้ครับดูมีมิติดูสวยดูดี อันนี้เป็น feeling ในการฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป อัพเวลก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงปลายเกมเดี๋ยวผมกลับมาคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตไปเก็บ feeling เก็บความรู้สึกก่อนครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็โอเคครับผมกลับมาครับตอนนี้เล่นมาได้เกือบจะ10 นาทีแล้วนะครับ ก็ถ้าปรับสุดนะครับอาการก็คือโอเคพอเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าบางช่วงบางจังหวะมีดึกดักดึกดักบ้างนะครับ ถ้าอยากจะเล่นจริงๆจังๆผมว่าแนะนำก็ให้ปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกันนะครับ ถ้าปรับต่ำลงมากว่านี้นิดนึงก็ ผมว่าพอเล่นได้แต่ว่าปรับสุดเนี่ยก็พอเล่นได้ครับพอเล่นได้อาจจะไม่ได้แบบ หวือหวามากแต่ถ้าอยากต้องการความลื่นๆเนี่ยก็ต้องปรับต่ำกว่านี้นิดนึง โดยรวมนะครับความร้อนเนี่ยคุมได้ดีครับความร้อนผมถือว่าคุมได้ดีมากๆ ก็นิ่งๆครับแต่ว่ามันบางช่วงมันดึกดึกดึกดึงไม่ไปบ้างนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับเมื่อเทียบกับราคานะผมถือว่าทำออกมาได้ดีครับในเรื่องของการเล่นเกม ตอนนี้โดนลุมด่าเลยครับผม <laughs> เล่นไก่บ้างดูเพื่อนตายบ้างขอโทษ ทำไงได้อ่ะ <laughs> อุตส่าห์เล่นตัวที่ถนัดที่สุดแล้วนะเนี่ย โดนด่าครับโดนด่าก็ไม่เป็นไรครับก็เล่นขำๆแล้วกัน ถือว่าเป็นแบบ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ โดนลุมโดนลุม นี่ผมจะมาอยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวหาว่าผมแบบทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยเราก็อุตส่าห์ไปฟาร์มเพื่อที่แบบว่า จะได้เกิดเนาะ เนี่ยผมตายนะทีนี้ผมตายก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะเห็นไหมครับ ก็ดึงยากอยู่นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วมัน frame rate เนี่ยก็นิ่งอยู่นะครับแต่ว่า touch เนี่ยมันตึกๆบ้างก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับต้องปรับกราฟิกให้เหมาะสมเนาะ ตอนนี้กำลังจะไปออนะครับ ลุยครับผมเขาบอกให้โจมตีเราตามเขาไป ตามไปเราตามไปตามไปเดี๋ยวถ้าไม่ตามเดี๋ยว เขาจะว่าให้นะครับ เสียงลำโพงนะครับเสียงดังกระหึ่มมาก
Legendary! You have defeated an enemy! An enemy has been defeated!
ลุยครับลุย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  โอเคครับผม จบไปเรียบร้อยแล้วนึกว่าจะไม่จบครับสำหรับเกมนี้ เป็นยังไงบ้าง Redmi 8A ในราคา 2,700 นิดๆสำหรับการเล่นเกม ROV นะครับผมถือว่าทำออกมาได้ดีสมราคาเขาครับผมเกินราคาด้วยซ้ำครับ feeling ในการเล่นโดยรวมเนี่ยถือว่า touch ดีความลื่นไหลความ smooth มีนะครับแต่ว่าบางจังหวะที่เรา on หนักๆเนี่ยมันมีสะดุดนะครับมีดึกดักดึกดักดึกดักบางครับ แต่โดยรวมแล้วถ้าเราปรับกราฟิกเนี่ยให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมผมถือว่าเล่นได้ออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับก็โอเคครับผมคลิปนี้ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ